ปัจจุบันเนี่ยมีโรคซึมเศร้าเยอะแล้วก็โรคฟุ้งซ่านเยอะนะครับขอท่านอาจารย์กรุณาให้ทำที่ว่าในการแก้จิตฟุ้งซ่านแล้วก็จิตซึมเศร้าครับ
อืม อืม คือ สิ่งพวกเนี้ยพระศาสดาบอกว่าสติมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง ถ้าจะใช้ตัวเดียวแก้คือสติ และสติจะมีได้ด้วยการฝึกกายคตาสติหรืออานาปานสติ ก็สำเร็จประโยชน์หมด จิตหดหู่พระศาสดาบอกอย่าไปทำสมาธิให้ใช้ธรรมวิจยะ นะจิตฟุ้งซ่านอย่าไปใช้ธรรมวิจยะให้ทำสมาธิ บอกวิธีแก้ในแต่ละแบบ แต่ก็บอกวิธีแก้โดยอาศัยเครื่องมือเดียวคือสติ ก็จะมาสรุปท้ายของพระสูตรนี้ว่าสติเนี่ยมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง ใช้ได้ทั้งจิตฟุ้งซ่านและจิตหดหู่ ดังนั้นเราก็ฝึกสติ สติจะฝึกได้ สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ เห็นเวทนาสัญญาวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โยมก็มาจับสมาธิภาวนา ตัวที่สามในสี่ประเภท สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ใช่ไหมเป็นเพื่อไปเพื่อญาณทัศนะเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อการสิ้นอาสวะ เราก็ฝึกสติตรงนี้ก่อนได้ เห็นเวทนาคือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็รีบวางรีบทิ้ง อยู่กับลมเข้าไว้ เกิดสัญญาเกิดวิตก สัญญา น้อมนึกไปใน อดีตรูปเสียงกลิ่นรสที่ล่วงไปแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้ว คิดไปน้อมไปก็รีบวาง เกิดปรุงแต่งขึ้นมาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึง เราก็ ทิ้งไปไม่สนใจ ก็เรียกว่าไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมอันเป็นปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ เนี่ยมันจะมาเข้าเรื่องการภาวนาหมดเลย เนี่ยเราทำอย่างนี้ก็ได้นะ
เอ่อหลังจากที่อันนี้คือหมายว่าเป็นสิ่งที่ ที่ที่อาจจะพบได้นะครับว่าอย่างเช่นซึมเศร้าแล้วเนี่ยเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยในคืนนั้นน่ะก็รู้สึกนอนได้หลับได้สบายนะฮะในคนที่เราเคยรู้จักกันเนี่ยแต่แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกรรมวิบากดำอ่ะที่มันยังคงส่งผลยืดยาวนานอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วมันเป็นสมมติเราจะใช้ชีวิตประจำวันหรือการทำการทำงานก็ตามเนี่ยมันก็ยังพบสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์ที่ หงุดหงิดอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะระหว่างตรงเนี้ย พอเราอยู่ในชีวิตจริงที่ต้องทำงานซึ่งสมาธิเนี่ยมันจะนั่งได้ไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ มันจะต้องแก้ยังไงครับ
หมายถึงเราจะแก้คนป่วยหรือว่าแก้คนที่เกี่ยวข้องกับคนป่วย
แก้แก้คนที่อยู่ใน
ต้องต้องการตรงไหน
อยู่ในธุรกิจนะฮะแล้วก็ธุรกิจมันไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็มีปัญหาในเชิงของวิบากกรรมดำเงี้ยนะฮะที่มันต่อเนื่องอยู่
อ่า อ่าเขาก็เลยซึมเศร้าไป
ครับแล้วเสร็จแล้ว
อืม
ระหว่างที่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ปฏิบัติอย่างนี้จนได้ได้ผล
อืม
พอสมควรทำให้นอนหลับได้แต่พอตื่นขึ้นมาก็ต้องไปทำงานหรือไปอะไรก็ต้องไปเจอ
อืมอ่า อ่า
วิบากอันนี้อยู่
อืม
แล้วก็จะทำให้รู้สึก หงุดหงิดซึมเศร้าต่อไปอีกเหมือนกันในระหว่างที่เป็น
อืมอืม
ไอ้วัน ระหว่างการทำงานหรือในวันนั้นๆอย่างเงี้ยครับ
จะแก้ยังไงดีเอ่อ
ครับ
ตรงนี้ก็อยากให้เราเอ่อสร้างเหตุในการสมปรารถนาเพราะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วในชีวิต เราดูหนึ่ง ประเด็นหนึ่งคือ กรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมการทำสมาธิ ในแปดระดับเนี่ย เราเอาเบื้องต้นก่อนก็ได้ปฐมฌานทุติยฌานฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อย่างนี้ ถ้าเราทำได้ให้ทำการไม่เหินห่างจากฌานคือการอยู่กับลมหายใจ แม้ชั่วลัดนิ้วมือก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานเราฝึกอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆเอ่อจากนั้นเนี่ยกรรมตรงนี้จะส่งผลในปัจจุบัน เราได้ไปอันหนึ่งละ จากนั้นมาดูศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเป็นเหตุแห่งการสมปรารถนา ศรัทธาในพระเจ้า คนคนนั้นมั่นคงหรือยัง นั้นไปเช็คศรัทธาสัมปทาตัวเองให้บริบูรณ์ให้มากที่สุด อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครใครในโลกไม่อาจชักจูงไปได้ เรายังถูกใครชักจูงอยู่หรือเปล่า สมณะพราหมณ์หรือเทพหรือมารหรือพรหมหรือใครใครในโลก ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแล้วหนึ่ง ศีลเรากลับมาทำศีลห้าเราให้บริบูรณ์ ให้ดีขึ้น สุตตะ เรามาหมั่นสั่งสมสุตตะในกรรมของตถาคต เราเปิดสุตตะฟัง เรื่อยๆเป็นระยะตามกาลอันควร จาคะ เราฝึกจาคะ ที่ละความตระหนี่อันเป็นมลทิน เราฝึกปัญญาละนิวรณ์ห้าเห็นการเกิดดับสองแง่มุม มุมแรกละนิวรณ์ห้าอกุศลทั้งหลายมุมที่สองเห็น สัจจะการเกิดขึ้นและการดับไป พอเราสร้างเหตุอย่างเงี้ยเหตุในการสมปรารถนา ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาครบ สมาธิทำให้มากเพื่อให้ส่งผลในทิฏฐธรรม แล้วเราก็รอเหตุปัจจัย เราเชื่อแล้วพุทธเจ้าพูดไม่ผิดแน่ สิ่งใดที่ ท่านตรัสว่าทำแล้วมีผลมันต้องมีผล สิ่งใดทำแล้วมันให้เกิดอกุศลมันต้องเกิดมีโทษมันต้องมีโทษอันใดทำแล้วมีประโยชน์มันต้องมีประโยชน์ นี่เป็นการบรรลือสีนาฏของพุทธเจ้าเป็นการประกาศพรหมจักรที่ไม่มีใครต้านทานตรงนี้ได้ นั้นพุทธเจ้าพูดอะไรเนี่ยผิดไม่ได้ ไม่มีข้อผิด นั้นถ้าเรามีศรัทธาในพระองค์แล้วเราก็เชื่อว่าเราทำนี่มันก็สุดแล้ว มันเป็นการลงมือด้วยกายวาจาใจละ มันไม่ใช่แค่ไป บูชาสะเดาะเคราะห์บนบานบวงสรวงมันมันยังสิ่งภายนอก ซึ่งเรายังไม่ได้ฝึกกายวาจาเราเลยแต่นี่เรามาฝึกโดยตรงและก็ตรงตามคำสอนพุทธเจ้าหมด มันไม่มีอะไรที่ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกแล้ว เราก็รอเหตุปัจจัยเพราะเราไม่รู้ว่า อดีตเราเนี่ยเลวมาขนาดไหน ทำกรรมอะไรมามากใช่ไหม ตรงนั้นเราก็ต้องวางไป เรามาเริ่มในปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดี และสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยมันเลิศมันเป็นสิ่งที่เลิศที่สุดแล้ว เราก็เราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไป เหมือนเราเดินบนเส้นทางแล้วนะเรามีหน้าที่เดินอย่างเดียวปรารภความเพียรไป ยังไงก็ต้องได้ผล นะ